悩みだって一つもない僕ら見たことない明日へと手を伸ばすよ Oh oh 深い風飛び越え Oh oh 少し不安はあるけど Oh oh 僕らならいけるさ自由に飛べる場所へ Let's fly to the sky, to the sky 雲一つない Let's fly to the sky 君だけの風集め。
อ่าเอาแล้วก็สวัสดีพี่น้องด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับเพาอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ใน Game ที่มีชื่อว่า Game One Piece Pirate Warriors 3นะฮะภาคสามนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของเอ่ออะไรเนี่ยเริ่มแรกก็ช่วยโซโลใช่ไหม episode หนึ่ง chapter หนึ่งนะครับ chapter หนึ่ง episode หนึ่งเนี่ยอันนี้อยู่กับบากี้นะอันนี้ก็กัปตันคุโรคุโรอ่านี่ครับช่วยอุซปไปแล้วอันนี้คือ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นเรือ อะไรวะเหมือนแบบเป็นเรืออาหารทะเลเอ้ยอะไรสักอย่างตอนที่มันไปช่วยซันจิอะครับโอเค เราเล่นเลยดีกว่า ขอปรับระดับเป็น normal แป๊บนะครับผมรู้สึกว่าระดับ easy มันง่ายไปสำหรับผมแล้วนะฮะ แน่นอนคนโหดก็งี้แหละโอเค เน็กไปเบยโอเคครับผมยังยืนหยัดใช้ตัวละครลูฟี่เหมือนเดิมนะตอนนี้คือ ลูฟี่เนี่ยอ่าจะเรียกว่าไงดีผมเก็บเวลมาเยอะแล้วนะพอที่จะโหดพอสมควรเลยโอเค โอเคไปเลย chapter หนึ่ง episode สาม ไปไปไปอันนี้กอไปอันนี้กอไปเราไม่ยุ่งโอเค มาเลยครับอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ เอ๊ะได้โปรดขอน้ำขออาหารหน่อย เออฉันมีเงินจะให้อะไรก็ว่ากันไป อ้าวว่าไงจะกินอะไรล่ะ อือหือขอบคุณมากกินอย่างเยอะมากมายนะครับ อาหารที่นี่อร่อยดีเนี่ยฉันว่าฉันจะเอาไปเจ้าของเหมือนเหมือนจะยึดของร้านอะไรประมาณนี้ พวกเรารีบเร็วอย่าปล่อยให้เรือหรือร้านอาหารอันนี้ตกไปอยู่ในมือพวกมันได้นะครับแล้วพวกโจรสลัดก็บุกมานะฮะโอ้โหใช่เลยในเรื่องแล้วจู่ๆเรือก็แตก อาจจะ เฮ้ยอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น อะไรครับ เรือเราขาดไปสองส่วนเลยฮะแหม ขาดกันเหรอ ใครบังอาจมาตัดเรือ ประมาณนั้น เรื่องนี้มันบ้าชัดๆเลยนะเนี่ย นี่ครับ เออนั่นนั่นมัน อันนี้คือมิฮอคใช่หรือไม่นะครับ มิฮอคตาเหี่ยวนั่นเองนะฮะตาเหี่ยว นี่ฮอกอายตาเหี่ยวนะตาเหี่ยวมิฮอค โอเค ตอบจัดไปตอนนี้เรามีเพื่อนเป็นซันจิอุซอปนามิและโซโลนะครับ โอเคภารกิจของเราคือต้องไอจับจัดการไอเนี่ยไอกัปตันอะไรดองดองกี้อะไรสักอย่างโอเคไปเลยครับ แม่ ไม่ห่างหายกันไปนานเลยช่วงนี้ไม่ได้ cast เกมมานานสักพักนะครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้ติด Until Dawn นะฮะของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์มานะครับซึ่งแบบโอ้โหสุดยอดโคตรมันเลยนะฮะสำหรับใครที่ดูก็นั่นแหละครับประมาณนั้น พี่เอกก็ cast พี่เบก็ cast อุ้ยพี่เอกก็ cast พี่เบก็ cast นะครับแล้วก็ คิวเอคอร์ก็ cast นะพี่คิวเอคอร์ก็ cast นะครับ อืมอือนี่ได้ skill ใหม่มาด้วย mission start ทำอะไร ป้องกันเหรอ ป้องกันไม่ให้คนอื่นบุกใช่ไหม อือนี่ต่อย โอเคครับ เราไปจัดการบอส จัดการบอสที่มันอยู่รอบๆดีกว่ามั้งเนี่ย อือกองสวัสดีครับขอบคุณครับได้ตังค์หนึ่งร้อยเบลีเนี่ย อือไป โอเคครับเราไปจัดการบอสข้างบนก่อนดีกว่าครับ ข้างบนมีบอสตัวหนึ่งนี่ อือเอ๊ะเดี๋ยวอือหือเอาสิโอ๊ย อะไรวะเนี่ย ไหนไฟหน่อยไฟบอ โอเคเสร็จไปหนึ่งครับ ต่อไปข้างล่างฮะ ไปไปไปจัดการข้างล่างมันเราใช้ความรีบร้อนในการเล่นนะครับ โอเค อ้าวเฮ้ยบอสตามมาแล้วนี่มา อะไรเนี่ย อ๋อมันบอกว่าโอเคครับพวกนายเหมือนเหมือนสั่งลูกน้องให้แบบไปคุ้มกันเรือนะครับแล้วก็ อะไรเนี่ยฉันจะใช้เรือทำอาหารนี่แหละนะครับออกทะเลอีกครั้งประมาณนั้นหรือเปล่า อ๋อไฮแจ็คน่าจะเป็นชื่อเรือของมันนะฮะแล้วก็จะเอาเรือไฮแจ็คไปไปที่แกนไลน์ใช่ไหมนี่ นะครับ อะไรกัน ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่จะเป็นราชาโจรสลัด ไอเด็กหนุ่มนี่มันคือใครกันเนี่ยนี่ไม่ใช่เกมนะ ฮึแล้วไงล่ะ มาลุยกันต่อเลยแหมดูเหมือนเจ้าจะสามหาวเกินไปแล้วนะครับ มาข้างบนมีบอสสองตัวเราไปจัดการข้างบนก่อนนะครับ จึ๊บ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 ดีจ้าโอ๊ย อะไรกันนะกันหนาเนี่ยฮะ ตายตายไปหนึ่งแล้วโอเค
楽しかったな。
แย่แล้วครับไปข้างบนต่ออีกอีตัวนึงอีกตัวเหลือตัวนึง ไปเร็ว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  โอเคสังเกตแมปด้านบนซ้ายเอ้ยด้านบนขวาไว้นะฮะ โอเคตรงนี้โซโลคุมอยู่นี่ไง เออพุ่งชนไปโอ๊ย จะเห็นได้ว่าสเต็ปผมพิวขึ้นเยอะนะครับพิวขึ้นเยอะพิวขึ้นเยอะเออตาย เฮ้ยใครใครใครบุกตรงกลางเราเดี๋ยว ตรงกลางคือใคร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวัสดีจ้าเราเองเฮ้ยนี่มันเจอตัวแล้วเออหนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหนเออเอาไงเล่าตายเอานี้ไปกินเลย กลมกลมโน อือจบไหมจบไหม จบไหม โอเคครับ ไปได้ต่อเอ้ย โอเคอ้าวจบแล้วเหรอยังอ๋อ เอานี่มันเชฟหัวหน้าเชฟของที่นี่นี่นะผู้ที่เป็นอาจารย์ของซันจินะครับ
店をくれてやる筋合いはねえな。
เอ๊ะนี่มันตะแก่เลดฟู้ดที่ทำอาหารนี่แน่ที่เคยเป็นกัปตันโจรสลัดตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วก็ อ๋อนี่มันเจ้าแห่งการเตะนี่แน่นะครับ นึกว่าตายหายไปในทะเลแล้วซะอีกนะฮะ ที่แท้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อ๋อ ไม่ได้อยู่ที่แกนไลน์แต่กลับมาอยู่ที่เรือลำนี้นี่เอง ฮะแต่ยังไงก็ไม่มีพลังแล้วนะเพราะตอนนี้กัปตันเชฟคนนี้ขาขาด อ้าวไงเป็นงี้ได้มา ตรงกลางมีบอสตัวนึงครับไปจัดการก่อนแล้วกันฮะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เออตายบ่โอเคครับ หมดแล้วเนี่ย โอ้โอยังเหลืออีกเหรอวะโอเคเราไปล่าบอสกันเลยดีกว่าครับ โอเคถ้าเข้าไปทางนี้เอ้ยประตูไม่เปิดแฮะ โอเคเรายึดแถวนี้ก่อนแล้วกันฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรกันมาวะ ยิงปืนใหญ่นั่นเองนะครับ อือ mission start อะไรอีกครับ มาเปิดประตูแล้วใช่ไหมจัดไปครับถล่มที่นี่เป็นลาบเลยฮะ
ただ眺めているのも退屈だ。
อือ เฮ้ยมีคอก
俺も参戦させてもらおう。
โอเค ไฟบอไฟบอ ไฟบอ ไฟบอไฟบอโอเคครับหมดยัง ข้างนอกนี่ว่ะ อือไปเร็ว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  สันจิโนโคโรฮะ โซโลนี่ต้องมีเรื่องกับตาเหี่ยวแน่เลยครับถ้าในเนื้อเรื่องนี่คือตาเหี่ยวนี่เอ้ยโซโลนี่สู้ตาเหี่ยวไม่ได้เลยเนี่ยฝีมือคนละระดับไป ตาเหี่ยวนี่เป็นถึงเจ็ดเทพโจรสลัดเลย เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดตัวแรกที่เจอนะครับ โอเค
これでは暇つぶしにもならん。
โอเคเราไปจัดการตาเหี่ยวก่อนดีไหม โซโลก็กำลังไปไฟกับตาเหี่ยวเลยเนี่ยเฮ้ยเจอกันแล้วเว้ย
何を。
อ่ามาเหอะตาเหี่ยวตาเหี่ยวตาเหี่ยวอืมถ้าโค่นตาเหี่ยวตอนนี้จะเป็นยังไงเนี่ย เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนหรือไม่เรามาดูกันเรามาดูกันเรามาดูกันอืออืออืออุ้ยโซโลก็ไม่เหลวเนี่ยอุ้ย เจ็ดเทพโจรสลัดเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ย เหมือนสกิดครับเหมือนสกิดครับ เหมือนสกิดครับ เหมือนจะติดครับเออต่อยต่อยเอ้าไม่โดนเลย ไหนดูโซโลกับวิคอกสู้กันนี้เอ้ยอย่าดิอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง นี่อย่ายุ่งเข้าใจไหม อย่ายุ่งอย่าอย่ายุ่งเข้าใจไหม เออ นี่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  นี่ อีอีอีนี่แน่ตายเหี่ยวก็ตายเหี่ยวบ่
なんと凶暴な剣か。
เอาสิเอาสิ เอาอะไรอะไรคนอื่นไม่สนใจแล้วตอนนี้โค้ชตายเหี่ยวก่อนอยากรู้อยากรู้โค้ชจะเป็นยังไง โอ้ยไม่โดนเลยโอเคครับ อือโดนบ้างสิวะเอออยู่ไหนโหตายเหี่ยวมันพิ้วว่ะ โซโลแม่ง โซโลทำไรนี่โซโลโซโล โซโล โซโลโอ้ยผิดทาง อือไปเลย นี่แน่ เอานี่ไปกินไหมตาเหี่ยว อือไม่โดนเว้ย
このたける心、
โอ้โห
剣で示そう。
ปืนใหญ่ ตาเหี่ยวดูเหมือนจะฉุนฉุนแตกนะตาเหี่ยว ตาเหี่ยวจะโกรธแล้วนะไหนตาเหี่ยวตาเหี่ยวอยู่ไหนวะ เออ ตาเหี่ยว ตาเยี่ยว ตาเยี่ยว เออ เดี๋ยวขอขอเผด็จศึกแบบหล่อๆหน่อยเอ้ย ฉุนแตกแล้วมา มันเลย อยู่ไหนวะเนี่ย ตาเยี่ยวบ่ตาเยี่ยวบ่ เคยเจอท่าประสานไหมฮะฮะตาเยี่ยวท่าประสานระหว่างลูฟี่กับ กับกับโซโลอะฮะไม่ต้องประสานแล้วตายก่อนโอ๊ย เช็ดแค่เราจะการตาเหี่ยวได้ครับ โอเค ตอนนี้เราไปใช้ท่าประสานกับไอ้พวกโจรสลัดสองตัวนี้ดีกว่าฮะ อือ สวัสดีเจ้าเราเอง มันปืนกล วิชาสามดาบ ไปเลย หายฮะหาย จบเลย ยังไงต่อ
その程度の力、俺には通じぬ。
เฮ้ยตายเหี่ยวมีลูกน้องเลยเหรอเนี่ย
なんだ、全く聞いてねえのか。あいつが艦隊をたった一人で潰した男か。普通の人間と変わらねえぞ。特別な武器を持ってるわけでもなさそうだ。武器なら持ってるじゃねえか。あんな優しい剣は見たことがねえ。そんな、まさか。じゃあ、あの刀一本で大帆船をぶった切ったとでも。鷹の目の男は俺が目指す世界一の大剣豪。奴に会い、
โซโลได้กล่าวไว้
奴を倒す
ตายเยี่ยว บนโลกใบนี้เนี่ย
海に出た。
ฉันจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดที่ได้นะครับมันโซโลบอกจะโค่นตายเหี่ยวอะไรประมาณนี้ แหมก็โค่นไปแล้วไม่ใช่เหรอแต่เมื่อกี้ลูฟี่เป็นคนโค่นนะนะต้องเข้าใจอะไรเนี่ยตายเหี่ยวมาอีกแล้วเหรอ
哀れなり、
หรือว่ายังไงต้องสู้ไหมหรือว่าพวกกัน
弱き者よ。
พวกด้วยกันใช่ไหมอ้าว อ้าวเป็นฉาก cutscene เลยครับ
小僧、
เฮ้ยพวก
名乗ってみよ。
นายชื่ออะไรเนี่ย
ロロノア・ゾロ。
โลโลโนอาโซโล
覚えておく。久しく見ぬ強き者よ。
โอเค
散れ！
ฉันจะจำนายไว้ว่านายเคยแข็งแกร่งแค่ไหน
奥義
วิชาสามดาบ
三千世界。
อือ ดาบหัก ดาบหัก เออบ้าไปแล้ว
かなわねえ。これが
กับผู้ชายคนนี้
最強の力か。
พลังมันแตกต่างกันขนาดนี้เลยหรือนี่
何を。
ทำอะไรเนี่ย
背中の傷は剣士の恥だ。
มันแพ้แล้วครับ
見事。
อือหือและโซโลก็ยอมโดนฟัน อืม
若き剣士の仲間か。
เพื่อช่วยเพื่อนนะฮะ
貴様もまたよくぞ見届けた。
โอ้โห
安心しろ。あの男はまだ生かしてある。
โซโลไม่ตายแล้วแค่นี้เองสบายโซโลอ่ะ
我が名ジュラキュール・ミホーク。
ฉันชื่อดาราคูมิคฮอกนะครับ
貴様が死ぬにはまだ早い。
ตาเหี่ยวนะฮะ
己を知り、世界を知り、強くなれ、ロロノア。
อื
俺は先、
ม มิคฮอกยกย่องตาเหี่ยวเลยครับว่าโซโลนี่เอ้ย
幾年月でも、この最強の座にて貴様を待つ。
ตาเหี่ยวยกย่องโซเอ้ยเออช่างแม่งเหอะ
たける己が心力さして、この剣を超えてみよ。この俺を超えてみよ、
เหมือน เหมือนตาเหี่ยวจะพูดทำนองว่าเออคือแบบให้โซโลโซโลเนี่ยพยายามเข้าอะไรประมาณนี้ครับ
ロロノア。
นี่แล้วโซโลก็ลุกขึ้นมา ลูฟี่
聞こえるか。
ช่วยพยุงฉันทีนะครับ
俺が世界一の剣豪くらいに
เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเลยทีเดียว
困るんだよな。
สักวันหนึ่งฉันจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
もう
ฉันจะ
二度と負け
ไม่แพ้อีกครั้ง น้ำตาของโซโลฮะ
あいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けね
ฉันจะไม่แพ้นะและฉัน
え。もう一回やるんだ
จะเป็น โอ้โห
海賊王。
และไม่ต้องห่วง โอ้โหและลูฟี่จะเป็นราชาโจรสลัดนะฮะ ฉันเป็นทีมที่ดีจริงๆ
また会いたいもんだ、
โอเค
お前たちと。
See you two again นะครับหวังว่าเราเจอผู้นายสองคนอีกนี่ก็เป็นเรื่องเรื่องราวนะของโซโลแล้วตาเหี่ยวมิคฮอกนะฮะ
もう十分に楽しんだ。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
俺は帰って寝る。
ทำไมต้องสู้กันอีกอะตาเหี่ยวไม่ต้องสู้แล้วสิโอเค ปล่อยตาเหี่ยวสู้กับโซโลไปแล้วกันครับ อ๋อไปแล้วนะมิคฮอกไปแล้ว โอเคต่อไปก็เหลือภารกิจของเรานะครับที่แบบต้องจัดการในโจรสลัดที่มันมายึดครอง ยึดครองเรือของซันจินะฮะ แม่เป็นแค่สว่าดีๆแต่ทำไมต้องมายึดครองอะไรอีกเนี่ย
さて、そろそろ潮時かな。
อ๋อนี่ นามิโอ้โหนามินมใหญ่มาก
いいやつらだね。
ใจเย็นเจน
今度会ったら、また、また会えるかな。早く
ตอนนี้เหมือนนามิจะอยู่ที่เรือคนเดียวหรือเปล่าครับ
自由になりたいね。
ใช่ไหมน่าอยู่ที่เรือคนเดียวอือไปแล้วจ้า อือ อย่าโอเค โอเค อึบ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  อึบ อึบอึบอึบ อึบเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอ๊ยใจเย็นจ้า อืออย่าหมดยัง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  หมดยังหมดยังหมดยังโอเคหมดแล้วนะครับ อะไรเนี่ย อือเอานี้ไปกินเลย leader บอโอเคจบไป โอเคครับขอบคุณครับไปจัดการข้างบนเลยดีกว่าครับเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า เจ้าบอสเอ๋ย แหมขอจบอีกหนึ่ง chapter แล้วกันนะน้องนะจบ episode นี้มาโอเค เจอแล้วครับ เคยเจอท่าประสานอุซอปกับอ่าไอ้นี่ไหมอุซอปกับ
ただ突っ込むことしか頭にねえ。
มังกี้ดีลูฟี่เจอ
猿同然。
มาเลยน้องอืออือโอ้โหตีแรงมากน้องว่าเบาเลยสำหรับไอ้นี่ เยอะ โอ้ยหาย หาย หาย หายบ่หายอุ้ยหลบได้แล้ว ขอพุ่งสักทีนึงเถอะเรียบร้อยจะตายไหมขอใช้ท่าจบจะได้สวยๆมันปืนกล special เออคือยัดสิ ยัดสิมึง
弱えは結果が決めるのさ。
ตายไหม ตายไหมเอ้ยยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
正直に相手をしてやる必要もない。
โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้ดอ เยอะเยอะมากเยอะมากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 ใจเย็นลูกใจเย็นลูก อือหาย
俺に
หายโอเคเรียบร้อย
させねえよ。
อะไรกันครับ
何か仕掛けてくる。
อันนี้เป็นภายในตัวเรือของไอ้นี่หรือเปล่าโอเค
その前に潰してやる。
mission start อ้าวไปอยู่ตรงนู้นได้ไงเนี่ย
エラは
โอเค
このドンクリークに逆らった時点で死ぬことは決まってたんだ。
โอเคหมดแล้วที่นี่หมดแล้วครับ กับจากจัดการหัวหน้าของไอ้นี้ก่อน ไปเร็วใจรีบไปช่วยคนอื่นเขา mission start แล้ว เยอะโอเค จะได้ไม่มีพวกอะไรเกิดมาอีกนะครับ โอ้นี่ไงเจอแล้วหีบสมบัติ โอ้โหได้แล้วหนึ่งพันเบรีเนี่ย โอเคออกทางนู้นกันครับกำลังมีบอสมาหาเราหนึ่งตัวฮะ สวัสดีจ้าโอ้สองตัวนี่มาโอ้เดี๋ยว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 อืมอืมว้าใจเย็นลูก ขำวะขำใช่ไหมเอานี้ไปกินเลย อืมหาย หายบ่หายที่ลูกโอเค ไปเลยจ้า ล่าบอสกันนะครับ สวัสดีจ้าเราเอง บอกว่าครั้งนี้คงจะเป็นจุดจบของเจ้าเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย หนีแล้วอ่ะ มันช่วงเวลาเราครับ
猿でも学習能力があると
อือ ต้องรีบจัดการในนี้ให้หมดแล้วฮะ
二度も突っ込んでくると、それ以下だな。
อือ อือโอเค
俺は勝利のみを目的とした戦い。
อือ โอเค
手段は何だって構わねえ。
หมดยัง หมดยังหมดยังโอเค ไปครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ โอเคครับหมดแล้วฮะ โอ้ยไปไหนต่อเนี่ยต้องไปไล่จับไอ้นั่นอีกไหมโอเคไปไล่จับมันอีกดีกว่าครับ บังอาจหนีเหรอ หารู้ไหมไม่มีใครเคยหนีลูฟี่พ้นเด้อรู้ไหม โอเคครับ ด้านล่างก็เป็นหน้าที่ของซันจินะฮะที่ทำการเอาหนีแล้ววะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเสียเวลาชิบหายเลย กลับไปที่เดิมเฉยเลย หืมโคตรถ่วงเวลา
この野郎、お前戦う気あんのか？
แหมกะจะสู้กันไหมเนี่ย อือ อือ ออกมาเร็วๆดิ หนึ่งพันห้าร้อยคิวแล้วครับ ไอเร็วเอ้า mission ผ่านเฉยโอเค slow ไปถึงไอ้นี่เลยครับ โอเคหมดยัง เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ปลาน้อยยิงอะไรมา อือหาย สวัสดีครับเราเอง เราเองมาไอ้คึกแล้ว คึกแล้วคึกแล้วอือ โอเค อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน อยู่ไหนข้าจะตามล้างเจ้าล้างบางให้หมด
お前は俺がぶっ飛ばしてやる。
ทั้งแบบนี้ ทีมมันไม่อยู่เลยนะครับไปไหนหมดก็ไม่รู้ฮะ มาแล้วมาเลยไอ้น้องหวังว่าครั้งนี้คงจะ จุดจบของเจ้าเลยนะเกี่ยววะ อืม รู้จักนี่ไหมครับ หมัดปืนเจ็ตอะ หมัดปืนเจ็ตอะ หมัดปืนเจ็ตแต่ไม่โดน อืมแบ่งพลัง มา เฮ้ยย่าย่า ย่า มาเลยมาเลย เออเออ มั่วหมดมั่วไปหมดมั่วไปหมดโอ้ยโดนต่อยโดนต่อย ให้มันรู้สึกว่าใครเป็นใครไผ่เป็นไผ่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 
お前のだよ。
จบไหม จบกันสักทีครับ โอเค กมุกมุโน บาสุก้า ไม่ได้ผลหรอกเฮ้ยอะไรกมุกมุโน อือบาสุก้าอีกรอบนึงโอ้โหคราวนี้เกาะแตกแล้วฮะ เอ๊ะอะไรเนี่ย <laughs> ลงทะเลไปด้วยกันนะครับ จบแล้วเด็กน้อย อี ลูฟี่ทำอะไรอ่ะ เอาหมุนเหรอ โอ้โห
今度こそ終わりだ。
อะไรแกน่ะที่จะจบ โกโมโกโมโน อือหือ ยับไหมน้อง แล้วลูฟี่ก็ตกลงทะเลไปใช่ไหม หรือยังไม่ตก
あいつらは？
และฉากนี้ครับก็คงเป็นฉากที่ซึ้งซึ้งฉากหนึ่งใน ในในเรื่องของลูฟี่เลยฮะ
帰る。お前のおかげだ。
อ่า โอเค ขอบคุณพวกนายด้วยนะ
そうか。ところでお前。
俺は行かねえぞ。海賊にはならねえ。
อืม ลูฟี่ชวนซันจิเป็นโจรสลัดเนี่ยแต่ซันจิบอกว่า ฉันไม่ไปฮะ ฉันไม่อยากเป็นโจรสลัด
まだ時期じゃねえんだよ。
มันยังไม่ถึงเวลาของฉัน
ところでお前さ、オールブルーって知ってるか？
อ่า แล้วก็พูดถึงออบูลูฮะ
いや。
นบจะไปออบูเหรอ
なんだ知らねえのかよ。
แน่ใจแล้วเหรอ
奇跡の海の話さ。
ทะเลที่มัน
その海にはよ。
อะไรก็ว่าไป
おい、なんだこのヘドロみてえにクソまずいスープは。
อืมและเชฟก็ด่าโซโลเรื่องซุปเนี่ย ซุปใช้ไม่ได้
ふざけんなクソじじい。
อะไรกันอีกแล้วเหรอ
てめえの作ったスープとこれがどう違うってんだよ。
มันอะไรกันเรื่องซุปมากมายเลยฮะ
おれんな。てめえが俺に料理を語るのはひゃくねん早いぞ、チビナス。
อือหือ มันบอกว่าฝีมือการทำอาหารของซันจิยังเด็กอยู่นะครับ และซันจิก็ออกประตูไป
このスープめちゃくちゃうめえのに。
เอ๊ะ จะว่าไปซุปก็อร่อยดีนี่
こうでもしねえとあのバカ聞かねえのさ。なあ小僧。あのチビナスを一緒に連れてってやってくれねえか。グランドラインはよ、
ซึ่ง เชฟบอกว่านายเคยมีความฝันไม่ใช่เหรอ
あいつの夢なんだ。
ที่จะไปที่แกนไลน์แหละ ซันจิก็นั่งร้องไห้
待てよ。
เอ๊ะ
俺も行くよ。それ、付き合おうじゃねえか。海賊王への道。馬鹿げた夢はお互い様だ。俺は、俺の目的のためにだ。
เดี๋ยวนะ
いいのか、挨拶。
โอเค ถึงเวลาที่จะต้อง say goodbye กันแล้ว สบายดี
おい、サンジ。
เชฟบอกเฮ้ซันจิ
風邪ひくなよ。
โอ้โหน้ำตาจื้อไหลขอแชร์ <laughs> เชฟเซฟเซฟอะไรก็ว่าไปชื่ออะไรไม่รู้ อือ
長い間
ขอบคุณ
そうお世話になりました。
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ กูถ่ายรูปแป๊บอือ เกิดเป็นที่ระทึก
どうは一生
จะจะไม่มีวันลืมที่นี่เลย โอ้โห
クソったれが
เออ
寂しいぞちくしょ
พวกเราจะคิดถึงนายนะ แหม่ซึ้งใจ
バカ野郎どもが。男
ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นเกมนะครับ ในเรื่องก็ยังคงเรียบเรียงตามเดิมนะ แล้วก็ ยังคง
また会おうぜ、クソ野郎ども。
ยังคงจะเห็นน้ำตาของเหล่าตัวละครที่เราชอบนะครับ เอาตรงๆเลย รอบแรกที่ผมดูลูฟี่นี่ผมชอบตัวละครซันจิมากสุดแล้วนะ มันหน้าตามันผมดิ เอ้ยไม่ใช่
やったな。
<laughs> โอเค ได้ rank A นะครับ ก็ จบไปอีกหนึ่ง part หนึ่งแล้วนะหนึ่ง chapter นะครับ ใน chapter ของอ่า โซโลนะฮะ โอเค นับว่าเป็นในเรื่องที่ดีนะครับ ว้าย ปึ๊บปึ๊บอ่า โอเค ได้ตัวละครซันจิมาใช้แล้วครับ ก็ อยากบอกให้รู้ไว้ว่าหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งและไม่เคยนอกใจนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือการ์ตูนหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ก็หารู้ไหมว่า ทุกเรื่องราวนี้ก็ย่อมมีเหตุผลอะไรว่ากันไปนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ see you again เย้แล้วเจอกัน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปละ แล้วเจอกัน part หน้านะครับนะเฮเกมอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ see you again เย้บ๊ายบาย ไปแล้ว